เปิดพรีเวดดิ้งครั้งแรกของสาวคนนี้ ลั่นจากนี้ขอมีผัวคนเดียวจนวันตาย ใกล้จะเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วสำหรับเอมมี่อมลวรรณหรือเอมมี่แม็กซิมที่จะควงสามีนอกวงการเต๋า เอกพงษ์เข้าประตูวิวาห์ในวันที่ 9 มกราคม 2566 ที่จังหวัดชลบุรีแล้ว และล่าสุด ทั้งคู่ได้ควงแขนกันไปถ่ายพรีเวดดิ้งสุดหวานมาให้ได้ชม พร้อมทั้งเอมมี่ก็ได้เปิดใจว่าเป็นการแต่งงานแอร์ และถ่ายพรีเวดดิ้งครั้งแรกในชีวิต การแต่งงานครั้งแรกในชีวิตและจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตไม่เอาแล้วมีผัวคนเดียวไปจนวันตายแล้วค่ะ ไม่เอาแล้วรักสามีคนเดียวแต่เราจะไม่พูดว่าสัญญามันเป็นเรื่องของอนาคต จริงๆ เอมมี่บอกกับเรื่องนี้ว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วเราถูกผู้ชายคุกเข่าขอแต่งงานครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน มันก็เป็นอะไรที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ จากความรู้สึกของเราอย่าดราม่ากันนักเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีโมเมนต์เหมือนที่เอมมี่เป็นอยู่ คุณก็จะเข้าใจความรู้สึกของเอมมี่